ทุกคนเคยคิดไหมว่า แม่คนหนึ่งจะต้องเจ็บปวดแค่ไหน เมื่อสามีตายและถูกครอบครัวสามีขับไล่ออกจากบ้าน พร้อมลูกเล็กอีก4 คนที่ไม่มีที่ไป แต่เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความจนหรือความอยุติธรรม เพราะเบื้องหลังทั้งหมดซ่อนความลับที่น่าขนลุกยิ่งกว่าฝันร้าย อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะตอนจบจะทำให้คุณต้องอึ้งจนหัวใจหยุดเต้น ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ และเต็มไปด้วยความสะเทือนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวชวนขนลุกครั้งต่อไป ฝนตกหนักกลางคืนที่มืดสนิท เสียงฟ้าผ่าดังก้องไปทั่วท้องฟ้า บ้านไม้เก่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของครอบครัวกลับเงียบสงัด แม่วัยกลางคนยืนกอดลูกทั้ง4 คนแน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม สามีที่เคยเป็นเสาหลักจากไปอย่างกระทันหันทิ้งเธอไว้ท่ามกลางความมืดมิด ไฟในบ้านสลัวกลิ่นอับชื้นลอยอบอวล เสียงประตูถูกผลักเปิดอย่างแรง ญาติฝ่ายสามีเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเย็นชา ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไป เสียงแข็งกระแทกใจแม่จนร่างสั่น เธอพยายามอธิบายน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ไม่มีใครฟัง ลูกทั้ง4 คนมองแม่ด้วยสายตาตื่นกลัว มือเล็กๆของพวกเขากำชายเสื้อแม่แน่นราวกับกลัวถูกพรากจาก ลมหนาวพัดลอดหน้าต่างเข้ามาเสียงฝนซัดใส่หลังคา หัวใจแม่เหมือนถูกกดทับด้วยก้อนหินหนัก เธอถูกกล่าวหาว่าไม่มีสิทธิ์ในมรดกไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ เธอถูกสั่งให้ออกไปทันทีท่ามกลางสายฝนและความมืด ลูกน้อยเริ่มร้องให้เสียงสะอื้นดังผสมกับเสียงฟ้าคำราม แม่ก้มลงกอดลูกทุกคนกลิ่นดินเปียกชื้นอบอวลรอบตัว ภาพความสุขในอดีตแล่นวาบขึ้นมาในใจ ทุกคำพูดที่สามีเคยให้สัญญากลายเป็นเพียงความทรงจำที่เจ็บปวด เสียงฝีเท้าแข็งกร้าวของญาติย้ำเตือนว่าเวลาของเธอหมดแล้ว แม่หันมองบ้านเป็นครั้งสุดท้ายแสงไฟสลัวสะท้อนบนพื้นเปียก น้ำตาของเธอไหลปนกับหยดฝน ขณะที่มือเย็นเฉียบของลูกยังคงกุมแน่นไม่ยอมปล่อย แม่ก้าวเท้าออกจากบ้านด้วยความลังเล เสียงฝนตกกระหน่ำทำให้เสื้อผ้าชุ่มไปด้วยน้ำ ลูกทั้ง4 คนเกาะแขนแม่แน่น ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัว เธอหันกลับไปมองบ้านที่เคยเป็นที่พักพิง ไฟในบ้านส่องลอดออกมาจากหน้าต่าง ญาติฝ่ายสามีปิดประตูเสียงดัง หัวใจของแม่เหมือนถูกตัดขาดจากความหวัง เธอก้มหน้ามองพื้นดินที่เต็มไปด้วยโคลน กลิ่นดินเปียกชื้นตีขึ้นจมูก เสียงรองเท้าเด็กจมลงในน้ำขัง มือเล็กๆสั่นสะท้านไปด้วยความหนาว แม่พาลูกเดินฝ่าความมืด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เสียงหมาเห่าไล่ดังมาจากบ้านข้างทาง เด็กๆกอดกันแน่นขึ้น แม่เอื้อมมือป้องลูกจากลมฝน หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา เธอรู้ว่าไม่มีที่ไป ท้องฟ้าส่งเสียงคำรามอีกครั้ง ฟ้าแลบสว่างชั่วขณะ แม่เห็นเงาของคนยืนอยู่ไกลๆ เธอหยุดชะงัก ลูกๆซุกตัวแนบกับแม่ เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ขึ้น เสียงฝีเท้าสะท้อนบนพื้นโคลน แม่พยายามกลืนก้อนสะอื้นในลำคอ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เงานั้นกลายเป็นชายชรา เขาถือร่มไม้เก่าในมือ สายตาเต็มไปด้วยความสงสาร แม่ยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ชายชราพูดด้วยเสียงแหบพร่า ไปพักที่กระท่อมข้างนาเถอะ เด็กๆเงยหน้าขึ้นมองอย่างมีความหวัง แม่พยักหน้าทั้งที่น้ำตายังไม่หยุดไหล ชายชราพาเดินตามทางดินเล็กๆ ฝนยังคงตกไม่หยุด ทุ่งนากว้างใหญ่ทอดยาวสุดสายตา แสงฟ้าแลบทำให้เห็นคันนาเปียกชื้น เสียงกบร้องระงมไปทั่ว แม่ก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ลูกๆพยายามไม่ลื่นล้ม ในที่สุดก็ถึงกระท่อมไม้เก่า ประตูไม้เปิดออกเสียงเอียดอาด กลิ่นไม้ผุโชยออกมา แม่พาลูกเข้าไปนั่งในกระท่อม เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังสนั่น เด็กๆกอดกันเพื่อความอบอุ่น แม่ลูบหัวลูกเบาๆ หัวใจยังคงสั่นไหว เธอไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ชายชราเดินเข้ามาพร้อมฟืนเปียก เขาวางฟืนไว้ข้างเตาเก่า สายตาของเขาจับจ้องแม่กับลูก แม่รู้สึกถึงบางสิ่งแปลกๆ ในแววตานั้นมีทั้งความสงสารและความลึกลับ เธอพยายามไม่คิดมาก เสียงลมพัดแรงขึ้น หลังคากระท่อมสั่นไหว เด็กเล็กเริ่มร้องไห้อีกครั้ง แม่กอดลูกแน่นขึ้น ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังมาจากใต้พื้นไม้ เสียงคล้ายคนเคลื่อนไหว แม่หันไปมองตื่นตระหนก ชายชรายืนนิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด เสียงนั้นดังขึ้นอีก เหมือนมีใครซ่อนอยู่ใต้พื้น เด็กคนโตจับแขนแม่แน่น แม่มีใครอยู่ข้างล่าง แม่ไม่ตอบน้ำเสียงสั่นเครือ สายตาเธอจับจ้องไปที่ร่องไม้ เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังลอดขึ้นมา หัวใจแม่เต้นรัวไม่หยุด ชายชราเดินไปหยุดตรงมุมห้อง เขาก้มลงมองพื้นไม้ ราวกับรู้ความลับที่แม่ไม่รู้ เสียงฝนตกหนักกลบเกือบทุกเสียง แต่เสียงนั้นยังดังลอดออกมา แม่เริ่มตัวสั่น เธออุ้มลูกเล็กขึ้นมาแนบอก ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ชายชราหันหน้ามามองด้วยแววตาน่ากลัว ถ้าอยากอยู่ต่อต้องไม่ถามอะไรทั้งนั้น แม่รู้สึกหนาวเย็นยิ่งกว่าลมฝน เธอกอดลูกแน่นน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง เด็กๆมองแม่อย่างสับสน เสียงใต้พื้นยังคงดังชัดเจน เหมือนมีมือเคาะไม้เบาๆ หัวใจแม่สั่นสะท้านทุกจังหวะ บรรยากาศในกระท่อมเต็มไปด้วยความกดดัน ลมหายใจทุกคนหนักอึ้ง แม่เริ่มสงสัยว่าชายชราคนนี้เป็นใคร และใต้พื้นไม้เก่ามีอะไรซ่อนอยู่ เสียงนั้นหยุดลงกระทันหัน ความเงียบปกคลุมทั่วกระท่อม แม่หายใจไม่ทั่วท้อง เด็กๆนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น ชายชรายังคงจ้องเธอด้วยสายตาลึกลับ แสงฟ้าแลบส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เงาของเขาทาบเต็มผนัง แม่รู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในความมืด เสียงนาฬิกาเก่าบนผนังดังติ๊กต๊อก ทุกวินาทีเหมือนยาวนาน แล้วเสียงเคาะก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังแรงกว่าเดิม แม่สะดุ้งสุดตัว ลูกเล็กเริ่มร้องไห้เสียงดัง ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขาทอดยาวไปถึงตัวแม่ เขากระซิบด้วยเสียงต่ำ อย่าเปิดพื้นถ้าอยากมีชีวิตรอด แม่ตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ สายตาเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีคำตอบใดๆ เสียงเคาะเปลี่ยนเป็นเสียงครูดลาก ดังไปทั่วทั้งกระท่อม แม่กอดลูกแน่นจนแขนสั่น หัวใจเธอเต้นรัวไม่หยุด ความกลัวปกคลุมไปทั่วทุกอนูร่างกาย เด็กคนโตเอื้อมมือไปแตะพื้นไม้ แม่รีบดึงมือกลับมา อย่าแตะเสียงเธอแผ่วแต่ชัดเจน เสียงนั้นหยุดอีกครั้ง ความเงียบกลับมาหนักอึ้ง ลมหนาวพัดผ่านหน้าต่าง เปลวไฟในตะเกียงสั่นไหว แสงไฟสลัวสะท้อนเงาหน้าชายชรา ราวกับมีรอยยิ้มแปลกประหลาด แม่รู้ว่ามีบางสิ่งที่เธอไม่ควรรู้ แต่ความอยากรู้อยากเห็นยังคงกัดกินหัวใจ ทุกสายตาจับจ้องไปที่พื้นไม้ เสียงลมหายใจจากใต้พื้นกลับมาชัดเจนอีกครั้ง แม่เริ่มรู้สึกว่ามีคนกำลังจ้องมองเธอ เธอกัดริมฝีปากแน่น เลือดซึมออกมานิดหน่อย ลูกๆสั่นสะท้านไปทั้งตัว ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงเคาะครั้งสุดท้าย ดังสนั่นเหมือนใครพยายามจะพังพื้นออกมา แม่เบิกตากว้างหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ชายชราหันไปมองประตู เขาก้าวช้าๆออกไปในความมืด ทิ้งแม่กับลูกสี่คนไว้กับเสียงลึกลับใต้พื้น เธอหอบหายใจแรงขึ้น มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง สายตาเธอสั่นไหวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และในความมืดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ออกไปจากที่นี่ก่อนจะสายเกินไป แม่หันขวับไปมองลูกๆ ดวงตาของเด็กทั้งสี่เบิกกว้าง เสียงกระซิบยังดังลอดขึ้นมา เหมือนมีใครซ่อนอยู่ใต้เงามืด แม่กอดลูกเล็กไว้แน่น มือสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ เด็กคนโตเอื้อมไปจับแขนแม่ แม่เราจะหนีไปไหนได้ แม่หายใจหอบ เสียงฝนยังคงซัดใส่หลังคา กลิ่นดินชื้นลอยอบอวลทั่วกระท่อม ทันใดนั้นเสียงประตูไม้ดังเอียด ประตูค่อยๆเปิดออกเอง สายลมแรงพัดเข้ามา ตะเกียงเกือบดับ แม่รีบคว้าลูกทุกคนมานั่งชิดผนัง ดวงตาเธอไม่กระพริบ ประตูเปิดกว้างจนสุด ความมืดข้างนอกเหมือนกลืนกินทุกอย่าง เสียงก้าวเท้าเบาๆดังเข้ามา เสียงนั้นไม่ใช่ของชายชรา แม่กอดลูกแน่นขึ้น เด็กๆตัวสั่นราวกับใบไม้ เสียงก้าวเท้าหยุดตรงประตู เงามนุษย์สูงใหญ่ทาบนพื้น แม่พยายามกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เงานั้นก้าวเข้ามาช้าๆ แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นใบหน้าชายหนุ่มแปลกหน้า เสื้อผ้าเปียกชุ่ม สายตาของเขาคมกริบ เขามองแม่และลูกทั้งสี่นิ่ง ไม่มีคำพูดใดๆ แม่ขยับตัวถอยหลัง ลูกเล็กสะอื้นเสียงดัง ชายหนุ่มยกมือขึ้นช้าๆ ในมือนั้นถือกุญแจเก่า เขาวางกุญแจลงบนโต๊ะไม้ เสียงกุญแจดังชัดในความเงียบ แม่ขมวดคิ้ว คุณเป็นใคร ชายหนุ่มไม่ตอบ เขาหันไปมองพื้นไม้เก่า เสียงใต้พื้นเงียบลงทันที เหมือนทุกสิ่งรอฟังคำตอบของเขา แม่รู้สึกหนาวเย็นจับใจ สายตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความลับ เขาเอ่ยเสียงต่ำ กุญแจนี้จะเปิดความจริง แม่ไม่เข้าใจ ลูกๆมองหน้ากันอย่างงุนงง ชายหนุ่มหันหลังเดินออกไป ฝีเท้าหนักแน่นจมหายไปในฝน ประตูปิดเองช้าๆ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แม่จ้องกุญแจที่โต๊ะ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงใต้พื้นเริ่มดังอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงหัวเราะเบาๆ เด็กๆกอดกันแน่น แม่เอื้อมมือไปแตะกุญแจ โลหะเย็นจัดจนเธอสะดุ้ง ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้น อย่าไขมันถ้าไม่พร้อมจะเห็นความจริง แม่ชะงัก เธอมองลูกทั้งสี่ ดวงตาเด็กเต็มไปด้วยความกลัวและความอยากรู้ แม่กุมกุญแจไว้แน่น เธอเดินช้าๆไปที่มุมห้อง ที่นั่นมีประตูไม้เล็กๆปิดทับพื้น เธอก้มลงมอง ร่องไม้สั่นเล็กน้อย เสียงหายใจหนักดังชัดเจน แม่สั่นไปทั้งตัว ลูกคนโตเอ่ยขึ้น แม่อย่าเปิดนะ น้ำตาแม่เอ่อขึ้น แต่เสียงบางอย่างผลักดันในใจ เธอเสียทุกอย่างมาแล้ว บางทีความจริงอาจเป็นคำตอบเดียว เธอสอดกุญแจเข้าไปในรูเล็กๆ เสียงกลไกดังแกรก พื้นไม้สั่นสะเทือน เด็กๆกรีดร้อง แม่หมุนกุญแจช้าๆ เสียงดังสะท้อนทั่วทั้งกระท่อม ประตูพื้นเปิดออกช้าๆ กลิ่นเหม็นอับรุนแรงลอยขึ้นมา แม่ยกมือตบจมูก ลูกๆร้องไห้ไม่หยุด แสงไฟสลัวส่องลงไปข้างล่าง เธอเห็นบันไดไม้ผุดอดลงไปในความมืด เสียงหัวเราะเบาลง แทนที่ด้วยเสียงกระซิบหลายเสียง เหมือนมีคนมากมายอยู่ข้างล่าง แม่หอบหายใจแรง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะขาด เธออุ้มลูกเล็กแนบอก แต่เท้าของเธอก้าวไปข้างหน้า ราวกับถูกบางสิ่งบังคับ ลูกๆร้องเรียกแม่เสียงดัง แม่หยุดชะงักตรงปากบันได สายตาเบิกกว้าง ในเงามืดเบื้องล่าง มีดวงตาหลายคู่ส่องแสงจ้องขึ้นมา เธอแทบหยุดหายใจ เสียงหัวเราะประสานกันดังสนั่น บันไดไม้เริ่มสั่นเหมือนจะพัง แม่รีบถอยหลัง ปิดประตูไม้ลงอย่างแรง เสียงกรีดร้องดังสะท้อนจากใต้พื้น เด็กๆกอดกันกลม แม่ตัวสั่นไปทั้งร่าง กุญแจหล่นจากมือกระแทกพื้น เสียงใต้พื้นเงียบลงทันที เหลือเพียงเสียงฝนตกกระหน่ำ แม่ยืนหอบหายใจ ดวงตาสั่นระริกเต็มไปด้วยความกลัว ลูกทั้งสี่จ้องแม่อย่างหวาดหวั่น เธอก้มเก็บกุญแจขึ้นมาอีกครั้ง ความคิดสับสนเต็มหัวใจ ทันใดนั้นเสียงประตูไม้ดังขึ้น มีคนเคาะจากด้านนอก3 ครั้งชัดเจน แม่สะดุ้งสุดตัว ลูกๆร้องเสียงดัง เธอค่อยๆก้าวไปที่ประตู มือสั่นจนแทบเปิดไม่ได้ เมื่อเปิดประตูออก ไม่มีใครอยู่ข้างนอก มีเพียงจดหมายเปียกฝนวางบนพื้น แม่ก้มลงเก็บขึ้นมา หมึกบนกระดาษเลอะเลือน แต่ข้อความยังพออ่านออก กุญแจนี้ไม่ใช่ของเธอจงคืนมันก่อนจะสายเกินไป เธอหน้าซีดเผือด เสียงใต้พื้นกลับมาทันที ดังแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แม่กอดลูกแน่น สายตาเต็มไปด้วยน้ำตา ความมืดทั้งในบ้านและในใจเริ่มกลืนกินเธอ และเสียงกระซิบประสานดังขึ้นพร้อมกัน พวกเขาจะไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้ว แม่ตัวสั่นสถาน เสียงกระซิบดังรอบตัว เด็กทั้งสี่กอดกันแน่น ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงฝนยังคงตกกระหน่ำ ลมพัดแรงจนกระท่อมโยกไหว แม่หอบหายใจแรง เธอจับจดหมายแน่นในมือ ตัวอักษรเริ่มเลือนหายไปทีละคำ แต่ประโยคสุดท้ายยังคงชัดเจน ก่อนจะสายเกินไป แม่หันไปมองกุญแจ โลหะสะท้อนแสงฟ้าแลบวาบ เด็กคนโตส่ายหน้า แม่อย่าเก็บมันไว้เลย แม่กัดริมฝีปากจนเลือดซึม เสียงใต้พื้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน เหมือนคนหลายร้อยตะโกนพร้อมกัน พื้นไม้สั่นสะเทือนแรง ฝุ่นปลิวออกจากร่องไม้ ลูกเล็กเริ่มกรีดร้องด้วยความกลัว แม่คว้าพวกเขามากอด เสียงหัวเราะต่ำๆแทรกขึ้นมา เหมือนใครกำลังสนุกกับความทุกข์ของเธอ แม่มองไปทางหน้าต่าง สายฝนหนาทึบบดบังทุกสิ่ง เธอเริ่มคิดถึงการหนีออกไป แต่ประตูถูกปิดล็อกจากด้านนอก แม่พยายามเขย่าประตู เสียงโซ่เหล็กกระทบดังกรุงกริ๋ง ลูกๆร้องเรียกแม่เสียงดัง เสียงกรีดร้องจากใต้พื้นดังตามมา เหมือนตอบรับความหวาดกลัวของเด็กๆ แม่ถอยหลังไปชิดผนัง กุญแจในมือเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ เธอปล่อยกุญแจตกพื้นทันที มันกระแทกไม้จนเกิดเสียงกังวาน เงามืดจากร่องไม้พุ่งขึ้นมา เหมือนมือดำหลายสิบมือโผล่ขึ้นจากใต้พื้น แม่กรีดร้อง เธอดึงลูกทั้งสี่มากอดแน่น มือมืดพยายามคว้ากุญแจที่ตกอยู่ แต่ไม่อาจแตะต้องมันได้ แม่เบิกตากว้าง เธอเข้าใจว่ากุญแจนี้ไม่ใช่ของสิ่งเหล่านั้น เสียงหัวเราะแหลมสูงดังลั่น เด็กๆปิดหูร้องไห้ แม่เอื้อมมือไปหยิบกุญแจขึ้นอีกครั้ง คราวนี้โลหะเย็นจัด เหมือนน้ำแข็งเกาะเต็มฝ่ามือ เธอหอบหายใจหนัก ความมืดรอบตัวเริ่มหนาแน่น เงามืดคืบคลานไปทั่วผนัง แม่มองหาทางออก แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นบันไดที่พังครึ่งหนึ่ง แม่ตัดสินใจทันที เธออุ้มลูกเล็กขึ้น มืออีกข้างจูงลูกที่เหลือ พวกเขาวิ่งไปทางบันได เสียงใต้พื้นคำรามก้อง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน แม่ก้าวเท้าลงบันไดอย่างระวัง แต่บันไดหักลงเสียงดังสนั่น ทุกคนร่วงตกลงไปสู่ความมืด เสียงกรีดร้องสะท้อนในอากาศ แม่กอดลูกแน่นขณะร่างพุ่งลง พวกเขาตกกระแทกพื้นดินแข็ง เสียงเจ็บปวดดังออกมาจากลูกๆ แม่หอบหายใจมองรอบตัว ที่นี่ไม่ใช่ใต้กระท่อมธรรมดา มันคือห้องกว้างมืดมิด กำแพงเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาด ไฟคบเพลิงติดขึ้นเองทีละดวง แสงสลัวเผยให้เห็นเงาคนยืนรายล้อม พวกเขาใส่ชุดดำคลุมหัว สายตาทุกคู่จ้องมายังแม่กับลูก แม่ถอยหลังอย่างหวาดกลัว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง ในที่สุดก็นำกุญแจลงมา แม่กอดลูกแน่น พวกคุณเป็นใคร เสียงหัวเราะตอบกลับมา เราอยู่ที่นี่มานานก่อนเธอจะเกิด เงาคนในชุดดำเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ ลูกๆร้องไห้ไม่หยุด แม่ส่ายหน้า ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ เสียงตอบกลับดังก้อง แต่สิ่งนี้เลือกเธอแล้ว กุญแจในมือแม่ส่องแสงสว่างจ้า แสงนั้นทำให้เงาทั้งหมดหยุดนิ่ง เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนความมืดถูกแสงกัดกร่อน แม่เบิกตากว้าง เธอรู้ว่ากุญแจนี้ไม่ใช่แค่กุญแจธรรมดา มันคือกุญแจที่เปิดประตูระหว่างโลก ลูกคนโตตะโกนทั้งน้ำตา แม่อย่าปล่อยมันเด็ดขาด แม่กัดฟันแน่น เธอชูมือขึ้นสูง กุญแจส่องแสงแรงขึ้นจนแทบมองไม่เห็น เงาดำแตกกระจายเป็นควัน เสียงโหยหวนดังสะท้อน กำแพงเริ่มร้าว ดินสั่นสะเทือนทั่วห้อง แม่กอดลูกแน่นขึ้น แต่ทันใดนั้นแสงก็ดับลง ทุกอย่างกลับมามืดสนิท เสียงกระซิบหลายเสียงดังขึ้นพร้อมกัน เธอเปิดประตูแล้วประตูไม่เคยปิดอีก แม่หายใจติดขัด ลูกทั้งสี่ร้องเรียกแม่เสียงสั่น ในความมืดเบื้องหน้า ดวงตาหลายร้อยคู่ค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม และเสียงหัวเราะก้องกังวานทั่วทั้งห้อง แม่ถอยหลังไปจนชิดกำแพง ลูกๆกอดกันแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด ดวงตานับร้อยคู่ส่องแสงสีแดงวาววับ ความมืดเข้ามาใกล้ทุกที แม่ยกกุญแจขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ส่องแสงอีกแล้ว มือของเธอสั่นสะท้าน เสียงหัวเราะทุ้มต่ำก้องสะท้อน ประตูถูกเปิดแล้วไม่มีทางถอยกลับ แม่กัดฟันแน่น เธอกอดลูกเล็กแนบอก ลูกคนโตยืนขวางหน้าแม่ด้วยความกล้า อย่ามายุ่งกับแม่เรา เสียงกระซิบดังรอบทิศ ราวกับทุกมุมห้องมีคนซ่อนอยู่ เงาดำหลายร่างเคลื่อนไหวเข้ามา แม่มองหาทางออก สายตาเธอเหลือบไปเห็นกำแพงที่แตกร้าว แสงเล็กๆรอดเข้ามาจากรอยแตก เธอจับมือลูกทั้งสี่แล้วรีบวิ่งไปทางนั้น เงาดำพุ่งเข้ามาขวาง เสียงกรีดร้องดังกึกก้อง แม่ชูมือที่ถือกุญแจฟาดไป แสงประกายเล็กน้อยพุ่งออกมา เงาดำถอยหลังด้วยเสียงเจ็บปวด แม่รีบฉวยโอกาสผลักลูกๆไปทางกำแพง รอยแตกขยายกว้างขึ้นเมื่อกุญแจเข้าใกล้ เสียงคำรามดังสะท้อนทั่วห้อง เงาดำพยายามดึงร่างแม่กลับ มือเย็นเฉียบจับแขนเธอแน่น แม่กรีดร้องสุดเสียง แต่เธอฝืนแรงดึงด้วยพลังสุดท้าย ลูกทั้งสี่ผลักตัวผ่านรอยแตกออกไปได้ แม่หันไปมองตาม น้ำตาไหลพราก เธอถูกเงาดึงกลับเข้ามา แต่กุญแจในมือส่องแสงอีกครั้ง แสงนั้นพุ่งตรงไปที่เงาดำ เสียงกรีดร้องดังสถานพื้นดิน แม่ใช้แรงทั้งหมดก้าวตามลูกออกไป ร่างเธอทะลุผ่านรอยแตก ทุกคนล้มลงบนพื้นโคลนกลางทุ่งนา ฝนยังตกหนัก แม่หอบหายใจแรง ลูกๆโอบกอดแม่ด้วยความดีใจ แต่เบื้องหลังพวกเขา กระท่อมไม้ทรุดลงทันที เสียงพังถล่มดังก้อง กลายเป็นเพียงกองไม้ผุพังกลางสายฝน แม่มองภาพนั้นด้วยความตกใจ กุญแจยังคงอยู่ในมือ มันเงียบสงัดไม่ส่องแสงอีกต่อไป เด็กคนโตถามเสียงสั่น แม่ เราปลอดภัยแล้วใช่ไหม แม่ไม่ตอบ เธอเพียงแต่มองกุญแจในมือ หัวใจยังสั่นระรัว เสียงฟ้าผ่าแลบลงกลางทุ่งนา แสงวาบส่องให้เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ไกลๆ เป็นเงาชายหนุ่มที่เคยเอากุญแจมาให้ เขายืนมองอยู่ในความมืด ไม่ขยับไม่พูด แม่จ้องเขาน้ำตาคลอเบ้า ชายหนุ่มยกมือชี้ไปที่กุญแจ แล้วเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นในหัวแม่ ตราบใดที่กุญแจยังอยู่ประตูจะไม่ปิด แม่ตัวชา ลูกๆกอดแขนเธอแน่นขึ้น เสียงฝีเท้าดังก้องจากทุ่งนา เหมือนมีใครหลายสิบคนกำลังเดินเข้ามา แต่รอบตัวไม่มีใครเลย เพียงเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แม่เริ่มสั่นสะท้าน ลูกเล็กซุกหน้าเข้ากับอกแม่ แสงไฟจากหมู่บ้านไกลๆส่องเล็กน้อย แต่กลับไม่มีความอุ่นใจ แม่กอดลูกแน่นขึ้นอีก กุญแจในมือสั่นเองเบาๆ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ดังชัดเจนท่ามกลางเสียงฝน พวกเขาจะตามหาเธอจนกว่าจะได้คืน แม่กัดฟันหลับตาแน่น เธอรู้ว่าความมืดไม่ได้จบลงที่กระท่อม แต่ได้ติดตามออกมาสู่โลกภายนอกแล้ว เสียงฝนเริ่มเบาลง ท้องฟ้าเงียบสงัดผิดปกติ แม่เงยหน้ามอง ดวงจันทร์ถูกเงาดำบดบัง ความมืดคลี่คลุมทั้งทุ่งนา ลูกๆเริ่มร้องไห้อีกครั้ง เสียงหัวเราะทุ้มต่ำดังรอบทิศ เงาของชายหนุ่มหายไป เหลือเพียงกุญแจที่หนักขึ้นเรื่อยๆในมือแม่ เธอรู้ทันทีว่าการหนีเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แม่ยืนกอดลูกทั้งสี่กลางทุ่งนา ฝนเริ่มซาแต่ลมยังพัดแรง กุญแจในมือหนักขึ้นทุกวินาที ดวงจันทร์ถูกเงาดำกลืนหายไปช้าๆ บรรยากาศรอบตัวเงียบจนผิดปกติ เสียงหัวใจแม่เต้นชัดกว่าทุกสิ่ง ลูกๆจับมือแม่แน่นน้ำตายังไหล แม่มองไปรอบๆแต่ไม่มีหมู่บ้านไม่มีบ้านใคร ทุกอย่างกลายเป็นทุ่งว่างเปล่าที่ไม่คุ้นตา เธอเริ่มสงสัยว่าพวกเขายังอยู่ในโลกเดิมหรือไม่ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เธอเปิดทางเดินของเราแล้ว แม่หอบหายใจแรง กุญแจเริ่มส่องแสงสลัวขึ้นมาอีก ลูกคนโตตะโกนว่า แม่ทิ้งมันไปเถอะ แม่เงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดสนิท เธอรู้ว่าทิ้งไปก็ไม่มีใครรับแทนได้ เสียงฝีเท้าหนักดังมาจากทุกทิศ พื้นดินสั่นสะเทือนเหมือนมีฝูงชนกำลังวิ่งเข้ามา แม่อุ้มลูกเล็กขึ้นแนบอก มืออีกข้างกุมกุญแจแน่น ทันใดนั้นพื้นดินใต้เท้าแตกออก เกิดรอยแยกยาวทอดไปไกล ไฟสว่างสีแดงพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากรอยแยก เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกัน แม่และลูกทั้งสี่เกือบตกลงไป เธอดึงลูกไว้สุดแรง กุญแจในมือส่องแสงแรงกว่าทุกครั้ง มันชี้ตรงไปที่รอยแยก เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงตะโกน เปิดมัน เปิดมัน แม่ส่ายหน้าน้ำตาไหล ฉันจะไม่ทำ เสียงโหยหวนดังสะท้อนจนหูอื้อ ลูกๆกรีดร้องปิดหูแน่น พื้นดินยุบตัวลงทีละน้อย เหมือนจะกลืนพวกเขาทั้งหมด แม่ตัดสินใจเด็ดขาด เธอชูกุญแจขึ้นสูง แล้วตะโกนออกไป ถ้าต้องการก็เอาชีวิตฉันไปแต่ปล่อยลูกของฉัน แสงจันทร์ที่มืดหายกลับปรากฏอีกครั้ง ดวงจันทร์สว่างวาบเหนือศีรษะ กุญแจในมือแม่แตกกระจายเป็นเศษโลหะ เสียงกรีดร้องของเงามืดหยุดลงทันที ความเงียบปกคลุมทุ่งนา แม่กอดลูกทั้งสี่ไว้แน่น น้ำตาไหลพรากด้วยความโล่งใจ แต่แล้วบางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ลูกเล็กที่เธออุ้มอยู่เงยหน้าขึ้น รอยยิ้มประหลาดปรากฏบนใบหน้า ดวงตาของเขาส่องแสงสีแดงวาว แม่เบิกตากว้าง ลูก เสียงแหลมสูงดังออกมาจากปากเด็กเล็ก แม่คิดว่าประตูปิดจริงๆหรือ ลูกๆที่เหลือหันมามองน้องด้วยความตกใจ เด็กเล็กหัวเราะเสียงดัง เงามืดแผ่ออกมาจากร่างเขา แม่กรีดร้องสุดเสียง เธอถอยหลังแต่ยังคงกอดลูกคนอื่นไว้ เด็กเล็กค่อยๆลอยขึ้นจากอ้อมแขนแม่ แสงสีแดงห่อหุ้มตัวเขา เสียงกระซิบหลายร้อยเสียงประสานกัน ร่างใหม่พร้อมแล้วประตูไม่เคยต้องการกุญแจ แต่ต้องการเลือดและวิญญาณ แม่ทรุดลงกับพื้น เธอพยายามคว้าลูกกลับมา แต่แขนของเด็กเล็กยื่นออกมาหยุดเธอ แม่ อย่าเสียใจเลยฉันไม่ใช่ลูกของแม่มาตั้งแต่ต้น น้ำตาแม่พรั่งพรู ลูกคนโตตะโกนเรียกน้องเสียงสั่น แต่เสียงหัวเราะของเด็กเล็กกลบทุกเสียง ร่างของเขาเปลี่ยนเป็นเงาดำสูงใหญ่ ยืนตระหง่านกลางทุ่งนา ดวงตาสีแดงจ้องแม่กับลูกที่เหลือ แม่กอดลูกทั้งสามแน่น หัวใจแทบแตกสลาย เสียงทุ้มต่ำดังสะท้อนออกมาจากเงานั้น ครอบครัวของเธอเป็นประตูมาตั้งแต่แรกและตอนนี้มันถูกเปิดอย่างสมบูรณ์แล้ว แม่กรีดร้องออกมาในความมืด แสงจันทร์หายไปอีกครั้ง โลกทั้งใบถูกกลืนกินด้วยเงาดำ และเสียงสุดท้ายที่ดังก้องไปทั่วคือเสียงหัวเราะของลูกที่เธอรักที่สุด